โอเคยังคะ โอเคเลยค่ะ
ร้านป้ากบยำสามแซ่บ เมืองประจวบครับ
หกจ้า
เป็นกลางนะคะ ไม่ชิม
ไม่ชิม ไม่ชิมหนูไม่ชิม กุ้งสดหนึ่งประกอบหนึ่ง ไม่ลานะ
ละ
ลา ลาได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่าลาได้ เปลี่ยนใจใช่ไหม
เก็บกิน
เผ็ดกลาง
กลางค่ะ กลางก็ได้
กลางก็ได้ อ่ะ หนูหล่อน หนูหย่อนลงมาให้ ตะลิงหนึ่ง
เอากลางค่อนน้อยก็ได้
กลางค่อนน้อยมันจะแพ้ เดี๋ยวพาหนูงงอีก ขอบคุณค่ะ อืม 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 กุ้งสดกับกุ้งสดหนึ่ง
จะถึงแล้ว
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ แป๊บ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  จ้า ขอบคุณนะจ้าเจ็ดจ้า บ้านไหนเอ่ย เฮเจ็ดเฮเจ็ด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 อยู่ไหนพี่จ๊ะคือใคร
ข้ามได้
เจ็ดไปไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ข้ามไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อทำแล้วไม่เอาเจอหลายรอบแล้ว
แปดนี่แปดอยู่นี่
แปดแปดไม่มีข้ามไปก่อน
อ่า แปดมี
ยกมือไปทั้ง
อ๋อให้เขาดูก่อน
ของตัวเอง
เจ็ดอ่ะ
ของตัวเองป้าเจ็ดปะ
ใช่ใช่
อย่าบอกว่าใช่นะ
ใช่
หน้า หน้า
ใช่ใช่
หน้าแล้วเราก็เจ๊เจ็ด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 อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ก็หลังจะเขียนชื่อด้วยเนาะ
โอ้
เราก็จำเลขไม่ได้
ปูม้าหนึ่ง กุ้งสดหนึ่งเผ็ดกลางปลาได้
ใช่แล้วจะเพิ่ม จะเพิ่มโคตรประกอบไม่ล้าอีกถุง
เดี๋ยวจะ โอเค กลาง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  อ่ะชิมก่อนนะจ๊ะ ไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอะ
อร่อยแล้ว
อร่อยเลยฮะ อย่าไปอย่าไปอย่าไป เพราะมันคือมาออกซัมดอย เข้าใจปะคะ
ไม่ครับ
หนูก็ไม่รู้มันคืออะไร เพราะหนูคิดได้เมื่อกี้หนูก็เลยพูด
อยู่ที่สิบสองไปเซเว่นก่อนนะเดี๋ยวมา
ไปเซเว่นเซเว่นอยู่ไหนอะอ๋อ
ครับ
หนูล้อเล่นน่ะ <laughs> ต้องไปแล้วต้องมานะไปแล้วฮะต้องมานะ กุ้งสดลาได้ อ่ะ ปูช้อนแตก ได้ไหม
อร่อยเลย
เหมือนเหมือนกันไหมเหมือนใช่ไหม
เหมือนเหมือน
เตงรอแป๊บนึงนะจ้า อุ้ยผิด กุ้งสดนะ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบไม่ล้าเผ็ด กลางไม่เผ็ดไม่เผ็ดให้เด็กๆกินใช่ไหม
ไม่เผ็ดกลาง ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
รสชาติเด็กหนูชอบชอบหนูอยากชิม หนูชอบชิม
ไม่อร่อยหรอกรสชาติเด็กอ่ะ
วันนั้นทำยำดำมาจานเบ้อเลยนะกินได้สองคำทิ้งไม่อร่อย
อะไร
อืม โอ้ยแบบนี้ชอบมากเลยแบบนี้ กินมาเด็กๆเงี้ย ประกอบเพิ่ม เอาแปดไม่อยู่แปดกลับบ้านแล้วเหรอ <laughs> ปูม้าปลาร้าเผ็ดน้อย ปูจืดหอยแครงล้าเผ็ดกลาง เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย น้อย เห็นไหม ปลาร้า
น้อยเผ็ดน้อยน้อยอ่ะ
น้อยน้อยน้อยพอไหม
เออแต่ไม่ได้กินเอง
ใครกินอ่ะ
น้องแฟน ชอบกินเผ็ดน้อย
มันจะมีงานกาชาดหรอ
อืมหนึ่งถึงสิบ
หรอ
นี่แหละ หัวปูเนี่ย ปีนี้มีรถสองคันนะคะ
ฮะ
ปีนี้มีรถสองคันงานกาชาด
หรอ ฉันก็ไปเหมือนกันนั่งมือเขาช่องกระจก
อืม
อืมเอาเปล่าเดี๋ยวเล่มมาให้
คือเล่มอะไรอะ
บัตรอะ
เอามาเอามาทำอะไรอะ
เอามาขายไงเธอ
ไม่เอาไม่เอามางงงไม่เอาขายของก่อน กูได้รถยนต์
โอ้ยรถ รถสองคันนะปีเนี้ยบอกให้
กูได้รถยนต์ไม่เอา
ปวดหัวไปลงประกวดไอ้นั่นไป
ประกวดอะไรกันไม่เอา
ไม่เอา
แล้วประกวดอะไรนั่นแหละโอ้ยใช่ ถ้าประกบขับขับรถซิ่งอ่ะมาเอา
ไปดูผู้ชายใช่ไหม
<laughs>
พี่พี่โจเก็บทุกอิริยาบถ
สี่ ชิน เดี๋ยวถ้าตัดตัดอีกสักหน่อยหนึ่งนะหนูก็จะแปลงร่างแล้วตัดไปแปลงร่างไป ไม่เอาเหรอ
เอา
เปลี่ยนตัวใช่ป่ะ
ไม่เวลาไปซื้อกินไม่ไม่ลง
ฮะ ที่น่ะไม่มีใครอย่างเงี้ยหรอ หารู้ไหมว่าที่มาไม่มีใครหรอกแอบยัดแอบยัดไปบ้านยัดอยู่หาอะไรที่มันเหมือนใครอะยัดอยู่
เธอน่าเอามารวมกันไม่เป็นไรนั่นแหละนั่นแหละเอาไป
นั่น กะแล้ว
เอาไปนั่นแหละ
เออ ใช่ไหมคิดคิดเหมือนกัน <laughs> จืดแขกละจ้ะ
แต่ซื้อยาออกกัน
อันนี้แจงกินใช่ไหม
ใช่ ม่วงโพด
แกงชอบนัว รอแป๊บนึงนะจ้าแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งโมโหนะ
ต้องเต้นโชว์ด้วย จะได้หายเครียด
นะ ไม่เอาอ่ะ
เร็วดี
ไม่เอาอ่ะ
วันแรก
พี่เอก ได้ไหม ได้นะ อืม นี่ไงปูมาออกซัมได
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเขาเออหนูก็นึกอยู่อ๋อปูมาออกซัมได แล้วคุณได้แต่ไหนมา หอยแครง ใส่หอยแครงฮะ สวัสดีจ้า สิบเก้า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  ปูม้าปลาร้าพริกน้อย
โอเค กุ้งลวกนี่ใส่อย่างนี้
กุ้งลวกกุ้งลวกปนปูจืดเผ็ดน้อยนะปลาร้าได้
ปลาร้าหมดเลย
ได้ค่ะ เผ็ดน้อย น้อยน้อยมาออกสัมผี
สามร้อย
ไอ้ปลากรอบไปถุงหนึ่งโทษฐานที่เราใส่ผิด ได้ไหม
อันนี้ยำอะไร
ปูม้า
เอาปูม้าโอเคได้
ได้นะ
แต่ถ้ากุ้งลวกเอาหวานนี่
ได้จากหวานน้ำเนาะ รอแป๊บนึงนะจ๊ะตัวเอง Thank you thank thank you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  อ่า แดงแป๊บเลยพี่โจ อือฮึ
ปูม้าขายดีนะ
ยอดเดี๋ยวเปลี่ยนนะนี่นะ
ปูม้าขายดีนะครับ
น่ะ แดงแป๊บเลย ขอบคุณค่ะ
แล้วนะ อยู่บ้านแล้วมั้ง ถ้าเกิดส่งบ้านโทรมาหาแล้ว อยู่วัดป้า ออกแล้วนะคืนนี้
ตัวเราต้องมันลุงหรอ
มีใจบ้านเสีย
ใช
เข้าในซอยนะ
่ ใครเอาจานโฟมบอกได้เลยนะจ๊ะ กุ้งเผ็ดประมาณนี้นะ
นะ เหลือ ประมาณน้อย
ชิมก่อนนะจ้า ได้ได้นะ กุ้งเออเพิ่มปู ใช่ไหม
ใช่คุณลวกปูจืด
<laughs> สิบจ้า
ของพี่
เอาถึงแล้วล่ะ อยากอยู่กันให้อยากอยู่นานนะ
อย่าอย่าเดี๋ยวแฟนนั่งงอ
นั่นใส่ไปนะ
อันนี้
ฝรั่งเหรอ
เออ
อยากได้บ้างอ่ะ
อุ้ย
<laughs> โอเค